สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สุมาจะมาจัดขบวนแห่รถแห่ของ งานลอยกระทงของสุโขทัยนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาจัดขบวนแห่นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศในการจัดกันแล้วการทำงานจะให้ดูอีกครั้งนะคะ อีกครั้งหนึ่ง มาดูกันค่ะ อันนี้เป็นทีมงานที่จัดดอกไม้แบบว่าทีมงานแบบคุณภาพเลยนะคะ เป็นทีมงานที่ฝีมือมืออาชีพ วันนี้สุมีโอกาสได้มาทำงานร่วมกับน้องๆเขานะคะ ก็
วันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำงานสู้กับฝนกับอากาศที่ครึ้มๆนะคะ นี่เป็นการติด แผ่นสติกเกอร์ mirror นะคะ ก็คือเอามาติดเพื่อที่จะ ทำเป็นสะท้อนแสงเหมือนกระจกเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ช่างทีมงานของเราก็กำลังติดรอบรถนะคะ ติดรอบรถเลย ตัวนี้ก็เป็นกระทงค่ะ ที่ใช้ ให้นางนพมาศนั่ง ที่ใช้ ในการให้นางนพมาศนั่งอยู่ในนี้นะคะ ก็เป็น นางนพมาศก็จะนั่งอยู่บนกระทงใหญ่ ส่วนกระทงเล็กก็ประดับตกแต่ง นี่ก็เป็นพวงแขวนนะคะ ใช้แขวนนะคะ เป็นเครื่องแขวนที่ใช้แขวน ประดับรถแห่นะคะ ก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ค่ะ ตอนนี้ก็ช่างฝีมือสุก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ Coco Sumalee ก็มาอยู่ตรงนี้ก็คือทำหน้าช้างแล้วก็ร้อยอุบะ แล้วก็จะมีแมงดาแขวนนะคะ ก็จะมาทำอุปกรณ์ตรงนี้ก่อนนะคะ มาทำก่อน ตัวนี้ก็คือหน้าช้างที่เราติด ด้านข้างของรถแห่นะคะ เดี๋ยวก็พอประกอบแล้วจะเห็นนะคะ อันนี้ช่วยกันทำก่อนนะคะ ช่วยกันทำแบบด้นสดเลยนะคะ ทุกคนจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ก็มานั่ง อีกคนนึงก็ร้อยอุบะ อีกคนนึงก็ทำพวงแขวนไป ทำหน้าช้างไปนะคะ ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ ทุกคน ทั้งหมดนะคะ 20 กว่าชั่วโมง 30 ชั่วโมงได้นะคะ ทุกคน แล้วก็ ยังเก็บอีกนะคะ เก็บความเรียบร้อยอีกทุกคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว แต่ตอนนี้ คือทุกคนต่างทำหน้าที่นะคะ ทุกคนต่างทำหน้าที่กันอย่างขมักเขม้นนะคะ ทุกคน ก็จะเห็นความตั้งใจของทุกคนนะคะ ก็นี่แหละค่ะ มีทั้งหลายแผนกนะคะ มีหลายแผนกเลย มีทั้งแผนกที่ทำเครื่องแขวน แล้วก็หน้าช้าง แล้วก็ร้อยอุบะนะคะ ร้อย แล้วก็ทำแมงดานะคะ หลายๆทีม มีหลายๆทีม หลายๆช่าง ช่างฝีมือหลายๆ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทุกคนเรียกว่าหลายๆหน้าที่ มีช่างดอกไม้นะคะ ช่างเครื่องแขวน แล้วก็ช่างประดับนะคะ สุก็อยู่ได้ทุกที่ อยู่ได้ทุกที่ ทำได้ทุกที่เหมือนกันนะคะ พอทำตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปประดับค่ะ เดี๋ยวพอทำตรงนี้เสร็จแล้วก็จะไปประดับนะคะ ก็ตอนนี้ก็ทำร้อยสายดอกรักอยู่นะคะ ร้อยสายดอกรักอยู่ เพื่อที่จะไปใช้ในการตกแต่งเครื่องแขวนนั่นแหละค่ะ รอบๆรถแห่นะคะ ก็เหนื่อยค่ะ วันนี้ไม่ได้นอนค่ะ ยังไงก็ไม่ได้นอนแน่ๆนะคะ ทุกคน ยังไงก็ไม่ได้นอน เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในการทำงานกันไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็ชมกันไปก่อนนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วค่ะ นี่เลย เสร็จแล้วเราก็มาใส่เลยนะคะ เอามาใส่ เอามาประดับ นี่สุก็เอามาทำมาติดด้านข้างรถนะคะ เป็นหน้าช้างแล้วก็อุบะที่เราร้อยกัน นั่งร้อยกันนะคะ ก็เอามาประดับตกแต่งนะคะ นี่เลยทีมงานช่างดอกไม้ค่ะ คนเสียบก็เสียบดอกไม้ไป เสียบดอกไม้ไปนะคะ นี่ช่างดอกไม้นะคะ
เปลี่ยนเป็นชุดนางนพมาศก่อนนะ
ฝีมือค่ะ คนละไม้คนละมือ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณตีหนึ่งตีสองนะคะ ทุกคน
ดอกไม้แล้วนะคะ
ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาตีสองแล้วนะคะ ที่เรายังทำกันอยู่ ก็มาประกอบกว่าจะประกอบนะคะ ตอนนี้ก็รอช้างค่ะทุกคน ปกติช้างก็จะอยู่ตรงหน้าด้านหน้ารถนี่แหละค่ะ แต่ว่าช้างยังไม่มา เราก็ประดับดอกไม้ไปก่อนนะคะ ประดับดอกไม้ไปก่อน ระหว่างรอนะคะ นี่เลย เห็นทุกคนจะเห็นบรรยากาศนะคะ สภาพช่างนี่ขอบอกเลยนะคะ แต่ละคนเสร็จงานออกมาแล้วนี่ไม่มีใครรอดนะคะ ทุกคน หลับกันแบบ สลบสไลนะทุกคนนะ ก็ นี่ก็ทำไปด้วยวางแผนไปด้วยเห็นไหมคะตรงนี้ก็คือช่างดอกไม้นะคะช่างดอกไม้นี่เก่งมากทุกคน เก่งเก่งมากๆเก่งดอกมากๆยอมรับเลยนะคะ แผนกติดอุปกรณ์ก็ติดอุปกรณ์เห็นไหมคะทุกคน ดอกบัวกระทงดอกบัวขึ้นไปอยู่ด้านบนแล้วทุกคนขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้ว ทุกคนค่ะตอนนี้ก็คือปัญหาก็คือไฟดับนะทุกคนนะ ตอนนี้ไฟดับนะคะเราใช้ไฟ ไฟจากโทรศัพท์นะคะทุกคนก็ปัญหานี่คือปัญหาของเรานะคะไฟดับจริงๆนะคะใช้ไฟ โทรศัพท์ส่องเอานะ นี่ก็คือดอกไม้ที่ เอามาจากปากคลองตลาดนะคะเป็นดอกไม้สดที่เรามาใช้ ประดับตกแต่ง ควบคู่ไปกับดอกไม้ประดิษฐ์นะคะก็จะได้เพิ่มความสวยงามความสดชื่นนะคะ ให้กับรถแห่ระหว่างนั้นก็ปรึกษาปัญหาแก้ปัญหากันไปนะ
ว่าเขาจะต้องปรับ เพราะว่าบังคับคือตัวที่สองคือ ตัวโคม มันควรจะต้องเป็นช้างอันนี้ไม่รู้ผิดถูกนะคะเป็นช้างเป็นนางนพมาศเป็นกระทงใหญ่ เป็นโคม
นี่ก็ จะตี 4แล้วนะคะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่คะ ทำงานยาวๆไป
เพราะมันเห็นโครงเหล็กไง
ตอนนี้ตีเท่าไหร่แล้วคะ
ตีสี่แล้ว
ตี 4แล้วค่ะ ทนนึกถึก
ผู้ชายไปไหนหมดแล้ว
ผู้ชาย
เอาออก ฮะ ยึด
Yes ค่ะ yes
พี่ยึดอยู่แป๊บนึงพี่
ค่ะตรงนี้ก็เป็นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของช่างประกอบนะคะตอนนี้ก็ เป็นการรอประกอบนะคะดอกไม้ก็เกือบจะเสร็จแล้วเหลือบางส่วนนะคะที่เรา ได้เสียบไว้ก็ รอตอนนี้รอกระทงที่จะเอามาวางด้านหลังนะคะตอนนี้ก็
จะเสร็จแล้วจ้าจะเสร็จแล้วจ้า
คือบรรยากาศของ รถแห่ที่เราประดับกันนะคะ
โอ้ อยู่ยันเช้านะคะอยู่ยันสว่างเลย ก็ทำจนสว่างเลยนะคะ วันนี้ก็ เมื่อวานทั้งวันกับเมื่อคืนกับอีกทั้งคืนดูสภาพของช่างแต่ละคนนะคะ ดูสภาพช่างแต่ละคนนะคะ <laughs> ช่างแต่ละคนนะคะ <laughs> พี่เล็กพี่เล็กสภาพช่างแต่ละคนพี่เล็กพี่เล็ก
ฮะ
เป็นไงคะความรู้สึก
สบายดีค่ะ
ไม่มีใครสดชื่นเท่าพี่เล็กอีกแล้ว
มาค่ะเริ่มเสร็จแล้วนะคะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังขาดกระทงยักษ์นะคะ ตอนนี้ใส่ซุ้มด้านหลังแล้ว มีช้างด้านหน้า เห็นไหมคะ มีกระทงด้านบน แล้วก็มีโคมแขวน ทุกคนดูนะคะ แล้วก็มีซุ้มด้านหลัง ตอนนี้เหลือรายละเอียดแค่ รอกระทงยักษ์มาวางเท่านั้นเอง แล้วก็มีป้ายด้านหน้านะคะต้องมีป้ายด้านหน้าด้วย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือพร้อมแล้วนะคะ ก็มีช้างนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีดอกบัวอยู่ตรงกลาง ตรงข้างด้านบนนะคะ แล้วก็มีโคมแขวนนะคะ เป็นเครื่องแขวนนะคะ แล้วก็ตัวกระทงตัวใหญ่นั่นก็คือเอาไว้สำหรับให้นางนพมาศนั่งนะคะ แล้วฐานที่ว่างๆนั่นคือ รอกระทงนะคะ ทุกคนรอกระทงยักษ์มาวางนะคะ แล้วเราก็จะได้เอาหน้าช้างมาวาง เสร็จแล้วก็จะเสร็จสมบูรณ์นะคะ ก็เหลือประมาณเท่านี้ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำซุ้มด้านหลังอยู่นะคะ ยึดให้แน่นเพื่อที่จะเวลาขยับเขยื้อนขบวนจะได้ไม่หล่นนะคะ เห็นไหมคะทุกคน หน้าช้างนะคะที่เราได้ทำกัน แล้วก็ดอกไม้ทั้งดอกไม้สดและดอกไม้ ประดิษฐ์นะคะ ก็สวยนะคะก็มีโคมด้านหลังอีกโคมใช้ทั้งหมด4โคม นะคะ แล้วก็ มีโคมเห็นไหมคะ ตรงที่ช่าง ทำอยู่นั่นก็คือ โคมตัวนั้นก็มาจาก เชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่หรือเชียงรายนี่เนี่ยประมาณนี้นะคะ มาดูกันค่ะ นี่เช้าแล้วนะคะทุกคน 7 โมงกว่าแล้วนะคะ นี่คือภาพรวมที่เสร็จสิ้นแล้วนะคะ เสร็จสิ้นทั้งหมดแล้วนะคะ ทุกคน ก็ดูนะคะด้านหน้ารถมันก็จะมีช้างนะทุกคนนะ มีช้าง มีดอกบัว เห็นไหมคะ อยู่ด้านบนแล้วก็เครื่องแขวน แล้วก็ ถัดไปก็จะเป็น กระทงที่ไว้สำหรับให้นางนพมาศนั่ง แล้วก็กระทงยักษ์ด้านหลังของนางนพมาศนะคะ ทุกคนจะเห็นนะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นซุ้ม ส่วนด้านในก็จะเป็นสวนดอกไม้ค่ะ เราทำเป็นสวนดอกไม้ด้านในนะคะ ก็สวยงามตามท้องเรื่องเสร็จแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ และการติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ อยากให้ทุกคน ชื่นชมผลงานของ Coco Sumalee ไปด้วยกันนะคะว่า Coco Sumalee ทำอะไรบ้างนะคะ งานนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่มาประดับรถแห่ ซึ่งดีใจมากและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาจัดให้กับ งานมหาลอยกระทงของจังหวัดสุโขทัยในปีพุทธศักราช 2568 นี่ก็คือจะได้นำไปเป็นประวัติอีกอย่างหนึ่งที่ Coco Sumalee ได้ทำไว้นะคะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ โอกาสหน้าหวังว่าจะได้มานำเสนอผลงานนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ